เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อัคคธีโร วันนี้ก็เช่นเคยนำทำสิ่งที่ดีๆและเรื่องราวดีๆมาพูดท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน อันเป็นธรรมะที่ให้เกิดความสุขความสงบในจิตใจ ญาติโยมทั้งหลาย สุขในโลกนี้ มีอยู่สองประการเท่านั้น คือโลกียสุข สุขเกิดแต่ ทางโลก แล้วก็ธรรมสุข สุขเกิดแต่ทางธรรม ฉะนั้นเราจะไปสุขทางไหนดีนะ ถ้าเราต้องการสุข เราก็ต้องอยู่ในธรรม เป็นสุขที่แน่นอน หนึ่ง โลกียสุข สอง สุขเกิดแต่ธรรม ในบุญกุศลสองประการนี้ เราต้องประกอบขึ้นตามส่วน เหตุที่จะสมบูรณ์คือสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมก็คือ สิ่งที่เป็นเหตุให้สำเร็จธรรม ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านยกขึ้นมาแสดงแก่พุทธบริษัท ธรรมข้อนี้จักสำเร็จประโยชน์ทั้งในทางโลกและทางธรรม เพราะมนุษย์ในโลก เป็นผู้ไร้สุขด้วยกันทุกคน และไม่ว่าแต่มนุษย์เท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็ย่อมต้องการความสุข ความสำเร็จ ญาติโยมทั้งหลาย บางคนก็สำเร็จดี บางคนก็สำเร็จไม่ดี เพราะเขาเหล่านั้นไม่เห็นประโยชน์ของธรรมะ ธรรมะเหมือนกับดิน ความสำเร็จอยู่ที่คนทำ ถ้าเราไม่บำเพ็ญสุขที่สำเร็จจากดินก็ไม่เกิด เพราะเราไม่ประกอบจิตต่างๆในแผ่นดินนั้น ถ้าเราปรารถนาสิ่งใดก็ปลูกสิ่งต่างๆนั้นลงไปในดิน ทีนี้ ก็ย่อมสำเร็จ สำเร็จผลแก่ผู้ต้องการความสุขในทางธรรม บางคนแสวงหาความสุขแต่ไม่สำเร็จ นี่ไม่ใช่เรื่องของคำสอน เป็นเรื่องของผู้ทำ ถ้าคนไม่ทำ มันจะดีไปได้อย่างไร ดีชั่ว สำเร็จที่ตัวบุคคลต่างหาก ถ้าเราต้องการสุข เราก็ตั้ง เราก็ต้องตั้งอยู่ในธรรม ฉะนั้นเมื่อเราตั้งอยู่ในธรรม ความสุขที่จะได้รับ มันก็จะมีสองประการ คือ หนึ่ง โลกียสุข สอง สุขเกิดแต่ธรรม ฉะนั้นในบุญกุศลสองประการดังกล่าวนี้แหละ จะสมบูรณ์ขึ้นมาได้ก็ต้องมีสามัคคีธรรม พร้อมเพรียงทั้งปวง มีเดชมีอำนาจสมปรารถนาปราบปราม เหตุที่เป็นศัตรูแก่หมู่คณะขึ้นมาได้ ญาติโยมทั้งหลายเราเกิดมามีบิดามารดาปู่ย่าตายาย เราจะไปอวดดีว่า เรามีคนเดียวไม่ได้ เราต้องอาศัยซึ่งกันและกันอาศัยผู้อื่น จึงจำเป็นที่จะต้องมีสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมในระหว่างในระหว่างหมู่ระหว่างบุคคลอย่างหนึ่ง สามัคคีธรรมในระหว่าง หมู่คณะอย่างหนึ่งระหว่างบุคคลอย่างหนึ่ง มีสองอย่างคือระหว่างหมู่ ระหว่างหมู่คณะ มีสองประการ แล้วก็สามัคคีที่ย่นย่นเข้ามาในตัวของเรากายสามัคคีวาจาสามัคคีใจสามัคคี ถึงแม้ว่าใจจะไม่สามัคคีก็ควรรักษากายและวาจา ให้สามัคคีเอาไว้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นสามัคคีธรรมจึงเป็นของสำคัญ ให้เราทั้งหลายได้บำเพ็ญญาติโยมทั้งหลายอย่างเช่นเรามาสร้าง ความดีมาที่วัด ใครจะสร้างวัดคนเดียวได้ มันยากนะ ที่จะไปทำอย่างนั้น ฉะนั้นสร้างพระเจดีย์พระธาตุจอมผาพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง ใครจะมาสร้างคนเดียว แม้แต่พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า พระองค์ ก็สร้างศาสนาพระองค์เดียวไม่ได้ ก็ต้องอาศัยพระสาวก ฉะนั้นสามัคคีธรรมนี่แหละ หรือความสามัคคีนี่แหละ เป็นเหตุให้สำเร็จธรรม ฉะนั้นความพร้อมเพรียง จึงมีเดชมีอำนาจทำให้สมความปรารถนา และสามารถปราบปรามเหตุ ที่เป็นศัตรูแก่เราแก่หมู่คณะ ฉะนั้นเราทั้งหลายเกิดมาแล้ว เราไม่ใช่จะไปอวดดีว่า ในโลกนี้มีเราคนเดียว ไม่ใช่ เราจำเป็นต้องอาศัยผู้อื่น ฉะนั้นเวลาเราแผ่เมตตาจึงแผ่ให้ทั้งตนเองทั้งผู้อื่น ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ความดีที่เราทำโดยพร้อมเพรียงพร้อมเพรียงกัน จึงมีความหมายฉะนั้นการสร้างสรรค์สิ่งอะไรที่ดีๆใหญ่ๆโตๆจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องสามัคคี พูดถึงสามัคคีภายนอกก็คือในหมู่คณะในระหว่างบุคคล แต่สามัคคีภายใน ก็คือใจของเรากายของเราวาจาของเรา อันนี้ประการสำคัญเหมือนกัน ญาติโยมทั้งหลายถึงใจมันจะไม่ ไม่ยินดีแต่กายวาจาก็ขอให้ทำเถอะ บางอย่างความคิดอาจจะไม่ลงรอย แต่ทางกายทางวาจาก็ต้องสำรวมไปด้วยศีล ศีลจึงเป็นรั้วกั้น กันความไม่พอใจของคน ฉะนั้นเราจึงต้องสร้างคุณงามความดีด้วยกายวาจาเสียก่อน ค่อยๆอบรมไป แล้วใจของเราก็จะค่อยๆดีตามไปด้วย เมื่อใจดีรักษาใจให้ดีกายวาจาก็ยิ่งจะดีไปอีก อันนี้แหละความดีมันก็จะทับไปทับมาสั่งสมไปสั่งสมมา ฉะนั้นความชั่วเราตั้งใจละ เราก็ต้องทำดีไปจนเราตายนู่นแหละ ฉะนั้นความดีเราต้องตั้งใจทำไปกระทั่งจนเราตายลมหายใจสุดท้าย เราต้องตั้งใจอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะ มันยังบกพร่องอยู่ ฉะนั้นจิตใจของคนเราญาติโยมทั้งหลาย ถ้าต้องการความสงบ ถ้าต้องการความสุขมันต้องปฏิบัติในสองอย่างคือหนึ่งข่มสองตัด กิเลสหรือความคิดความปรุง ถ้าเราตัดไม่ได้ เราก็ต้องข่มไว้ก็ยังดี ข่ม แปลว่ากดหรือว่ามีอยู่แต่ไม่ให้มันกำเริบพยายามกดไว้ ตัด หมายความว่าไม่ให้มันเกิดขึ้น ในจิตใจของเราเลย ฉะนั้นเราต้องมีความข่มความตัด ตัดกิเลสข่มกิเลสตัดไม่ได้ก็ต้องข่มมันไว้ก่อน ฉะนั้นการข่มใจก็สำคัญนะ ธรรมะคือความข่ม ปัจเฉทะคือความตัดต้องมีข่มมีตัดนะ บางอย่างก็ ต้องข่มไว้ก่อนเพราะตัดมันยังไม่ได้ ข่มใจไว้ก่อน ตัดโลภตัดโกรธตัดหลงยังไม่ได้ก็ต้องข่มไว้ก่อนไม่ให้มันกำเริบ พยายามกดไว้ นะตัด ถ้าใครตัดได้ก็ตัดไปเลย ความโลภความโกรธความหลงจะได้ไม่เกิดขึ้นมาอีก อันนี้แหละพูดถึงจิตใจของคนเราญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายรักษาความดี รู้จักสังวรระวังในการทำความดีให้มากๆ ความดีและความชั่วมีอยู่ในตัวของคนทุกคนในเราและท่านทั้งหลาย ทุกคนมีดีมีชั่วมีวาสนาบารมี มีบารมีน้อยมีบารมีมาก มีกันทุกคนแหละญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ควรจะต้องสรรสร้างต่อไปอีก เพราะโดยส่วนมากก็บารมีน้อยบุญน้อยทั้งนั้น ฉะนั้นการสร้างบารมีไม่ได้อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละ ใจที่เป็นธรรมะคือใจที่เป็นปกติเยือกเย็นสบาย ส่วนใจที่ไม่เป็นธรรมะคือใจที่หงุดหงิดฟุ้งซ่านไม่สบาย ถ้าใจสบายรัศมีของความสบายก็เปล่งออกมาทางกายเป็นกายสบาย จะอยู่ที่ไหนก็สบายจะกินจะนอนจะเดินจะนั่งก็สบาย เงินจะมีใช้ก็สบายจะไม่มีใช้ก็สบาย จะใช้หมดก็สบาย ใครจะว่าดีก็สบายว่าไม่ดีก็สบาย ส่วนใจที่ไม่มีธรรมะนั้นรัศมีของความไม่สบายก็จะเปล่งออกมาทางกาย เป็นกายที่ไม่สบายใจก็ใจผีสิงกายก็ผีสิง ส่วนใจสบายนั้น คือใจที่ เทวดา เทวดาสิงพระพรหมสิงที่ใจสบาย ส่วนใจไม่สบายใจผีใจเปรตมันเข้าสิง ฉะนั้นเรารักษาใจของเราให้เป็นธรรมะให้เป็นปกติ นี่คือสิ่งที่ดีๆญาติโยมทั้งหลาย